สวัสดีครับ วันนี้พบกับฮีนแคมป์ 68 นะครับ
จริงๆผมอยากเจอ
งานเริ่มมาสักพักแล้ว
ไอ้น้องหมวกแดงแน่ๆเลย
เราไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับผม
น้องครับ
เธอไม่ง่ายเกินไป alright โปรดเธอนะจงเชื่อใจ อยู่กับโจรับรองปลอดภัย เธอจะไปกับฉันหรือเปล่า อยากให้โตมาเล่นมองนี่เต็งสิพาโตไปเล่นบักลี่ เต็งบอกเป็นเมาควีลูกหมาป่า แต่เต็งก็ให้โตเมาฟรีเขาแค่โตยังนั่งอยู่กับเต็งมองนี่กะย้อนโตมันคิวตีเต็งกะเลยต้องได้คิวซีเบิ่งโอ้ชอตี้สิพาโตไปเจอละของดีสิพาโตไปสู่โอจีเต็งบริสูซีอีนะเต็งว่าวอีลีละบริตัวนะจ๊ะไม่อยากให้เธอต้อง lonely my babe
มาข่มขวัญอะไรกันเนี่ย พร้อมกันหรือยัง ฮะ
One,
อย่ามาบอกชื่อร้านตัวเองใช่ไหม
two, two.
ฮะ หนังหมูย่าง สถานีหมาล่า วันนี้ฝากว่าหมูย่างยังไม่หมดนะครับ ยังไงก็อย่าลืม แวะอุดหนุนก็ได้นะครับ วันนี้ทำมาเยอะใช่ไหม ทำมาเยอะทำมาเยอะทำมาเยอะเพราะว่าของมันอร่อยก็ต้องทำมาเยอะ ปกติปีที่แล้วนะ ไอเนี้ย มา สายกว่าเพื่อน มาตอน4 ทุ่มขายหมดตอนประมาณ5 ทุ่ม ทำมา1,000 กว่าไม้ นะฮะ แต่ปีนี้อยากให้เป็นเหมือนปีที่แล้วนะเพื่อนได้อยู่ไหมปีที่แล้ว โอ้อยู่ด้วยกันเลย เซเว่นขายหมดก่อนเพื่อนเลย นะฮะเป็นร้านหมาล่าที่อร่อยที่สุด นะครับ นะฮะ อ่ะพอแค่นี้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว นะครับขอบคุณน้องอ้ำนะครับ คนที่ จัดงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานฮีนแคมป์ทุกคนนะครับถ้าผมจะพูด ชื่อให้ครบทุกคนอาจจะถึงเช้านะครับกว่าจะถึงนะครับ นะฮะเพราะว่าการร่วมแรงร่วมใจมันไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ มันเป็นอะไรอีกหลายคน นะครับ นะครับ ถ้าพูดไปพูดมาน้ำตามันจะไหลนะ ก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ ขอบคุณ คนที่ร่วมมือร่วมแรงในการสร้างสรรค์งานนี้ขึ้นมา สำหรับศาลาคนทีมนี้ มันไม่ใช่แค่คนเดียวทำ นะครับมันเป็นทุกคนทำ มีท่านไหนที่ ร่วมในศาลา ผมคิดว่าทุกคนนะตรงนี้นะครับ ที่ร่วมสร้างศาลาคนทีมใน
ลองอยู่ที่กัน ตรงที่มีแรงเฝ้าคอยเฝ้าคอยน้องอ้ำน้องอ้ำ หัวใจพี่คอย ลองอยู่ ที่กัน ตรงที่มีแรงเฝ้าคอยเฝ้าคอย และที่สายฝนมาทบหน้าผา แววสังหาบินมาร้องเพลง ขับกล่อมกันเองชีวิตคนไทย ไปเล่าเข้าใจชีวิตนั้น ไม่เข้าใจ ชีวิตมันเลย เหมือนสายน้ำทอดยาวสุดทาง มีทิวเทือกผา ท้าทายแดดลม เมื่อลมพื้นฟ้า ทุ่งนา คอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ หัวใจที่คอยน้องอยู่ ตรงที่มีร้านเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่ไหน ตรง คอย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 อย่างและเฝ้าคอย เฝ้า คอย สามชากันครับพี่น้องครับ แม้ตะวันจะโผล่พ้น จะมาหน้าฝนร้อนคนเป็นข้าเดียว ด่วนออกโซ
อันนี้ทีมงานอบไก่นะครับ ไก่อบปี๊บ ตอนนี้ก็ส่งออเดอร์ไปบ้างแล้วนะครับ
ไม่น้องนางบ้านป่าเห็นใจเธอนางพยายามทำจนถึงมันเป็นอุปสรรค รองรับไม่จะใจลง เป็นหัวควายผสมเทียมเรานึกคงอีกไม่นานทำคงลงเขาผิวผสมเทียม เหลือเพียงใจน้อยคอยทำมาหลายปี พันร้อนตอนข่าวไม่มีช่วยทำสักทีอยากมีเมียสัก8 คน พี่น้อยเหลือเพียงใจลอยคอยทำมาหลายปี เดือนพันร้อนตอนข้าวไม่มี เอาสดสดสดเมียสักคน แต่งตัวกาม
ผิดหวังแล้วไอ้เมื่อก่อนนะเจสสิก้าอยู่บ้านแล้ว
ครับ
ดีครับพี่
ครับผมวันนี้เรามาพบกับแฟนฮีนพันธุ์แท้นะครับ
โอ้ทุกปี
ขอเสียงตบมือให้สำหรับ
ครับผม ปีนี้สอบถามหน่อยบรรยากาศเป็นไง
โบราณแบบไหนเล่า
ดีกว่าทุกปีครับ
ดีกว่าทุกปีนะ
ไม่ค่อยลมด้วยแล้วแต่ว่าอากาศเย็นๆดีอยู่
ก่อนอื่นผมขอประชาสัมพันธ์นะครับ
นะวันนี้มีแผนการยังไงฮีนพันธุ์แท้วันนี้
มีใครทำกุญแจรถ
โอ้
ใต้
อยู่
ซอดแจ้งครับพี่
สอดแจ้ง
ซอดแจ้งอยู่แล้ว
เหรอแล้วดนตรีเล่นถึงเวลาเท่าไหร่
ต่อไป
ก็น่าจะประมา
ตี 2ไหม
ยังมี
ณเลทประมาณนั้นพี่
นะแต่เราอยู่ด้วยกันจนสอดแจ้งนะ
ครับพี่
หรือว่าทะลุสว่าง
มีเวทีเล็กต่อครับพี่
นะ
เพราะว่า sound อาจจะ soft ลง
อ๋อ
ตามแบบเราแบบ กฎชุมชนนะพี่นะ
นะ
ถึงอาจจะตี
ใช่ใช่
2แล้วก็ soft เสียงลงก็มีเวทีเล็ก สำหรับคนแบบ พวกซองอะไรแบบนี้พี่
นะคนก็โอ้โหไม่น้อยนะ
ไม่น้อยไม่น้อยพี่
บรรยากาศคึกคืนมากนะ
คือคืนครับพี่
ก็ ยินดีด้วยร่วมสนุกด้วย
ครับพี่ครับผม
เดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันจนสว่างนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับพี่ครับ เจอกันตอนเช้า
เยี่ยม <laughs> เยี่ยมครับฮีนพันธุ์แท้
เก่งลีไว้ซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีไว้ซื้อมาแต่ใส่น้อยรถใส่แบบสบายรถบังตามมาพอเอาผมเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อผมเสียนเนาะน้องเเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมหัวซิบลืมหัวซิบโอ้ โหโอ้ละนะ สวัสดีค่ะ โอ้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 ลืมหัวซิบลืมหัวซิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวซิบลืมหัวซิบลืมหัวซิบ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  โอ้โหโอ้ละนะ อุ้ยสวัสดีค่ะ อุ้ย ขอบคุณกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจหน้าเวทีกันแล้วกันค่ะพี่สาวคนสวย ให้มา100 บาทคืนไป100 ล้านกันแล้วกันค่ะ ผู้ใดลองเพลงเข้ามาเลย มาเต้นหัวใจปานนารักสิบมาหูดมาโชคือขักแท้น้ออายสร้างบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวสร้างบ่อยากอายตอนเมาน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวก็เป็นไห้แท้น้อ โอ้ โอ้ละนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดทางมาพอผมเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อผมเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้หัวคนรอบหล่อกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดทางมาพอผมเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อผมเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้หัวคนรูปหล่อ ลืมหัวซิบลืมหัวซิบโอ้ โหโอ้ละนะ สวัสดีค่ะ